เรามาเริ่มขั้นตอนการเทกันเลยนะครับ เบื้องต้นผมก็จะประกอบเฟรมเหล็กก่อนนะครับ เฟรมเหล็กนี้ก็จะมีให้ไปในชุดนะครับผม นี่ครับ ตามเขี้ยวมาเลยนะครับ ไม่ยากครับใส่เข้าไปครับ มันจะล็อกพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ ทาด้วยน้ำมันเครื่องเก่าของมอเตอร์ไซค์นะครับ แนะนำให้เป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเป็นของรถยนต์เนี่ยมันจะติดพิมพ์นะครับ มันจะเข้าไปตามเสี้ยนตามร่องของไม้มัน เหนียวกว่าครับ ทาบางๆนะครับไม่ต้องทาเยอะก็ได้ครับ เหล็กขอบนอกนั้นก็ทาก็ด้วยก็ได้นะครับ เวลาที่ปูนมันไหลลงมาแล้วเราจะเวลามันแห้งเราจะแคะออกง่ายครับ ไม่ติดเหล็ก โอเคเสร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็มาผสมปูนกันเลยนะครับ ครับเมื่อได้ปูนได้นะครับเราก็เทปูนลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะไล่ฟองอากาศ เพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศตามหน้าผิวของงานนะครับ ทีนี้ปูนจะให้มันหนืดกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ นี่อาจจะเหลือไว้หน่อย <laughs> ครับ แนะนำให้เป็นเกียงของพลาสติกนะครับถ้าเกิดเป็นเกียงเหล็กเนี่ยเดี๋ยวมันจะคมครับมันจะเข้าไปบาดครับ ทำให้ฉีกขาดได้นะครับ นี่ถ้าเราเลิกใช้งานแล้วก็เราก็เก็บไว้ในบล็อกแบบนี้นะครับมันก็จะอยู่ได้ทนนานมากนะครับ 2-3 ปีอยู่ไปครับไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราพับไว้ ซิลิโคนมันไม่คืนตัวครับมันอาจจะทำให้เกิดฉีกได้นะครับ แล้วก็ วางเหล็กครับ ใส่เหล็กประมาณ2หุ่นนะฮะตัดสัก80 เซนนะครับ วาง2เส้นเลยนะครับ จากนั้นเราก็ เทปูนทับหลังให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ปาดให้เรียบเลยนะครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวรอให้แห้งเรามาแกะพร้อมกันนะครับแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการถอดแบบกันเลยนะครับ เริ่มจากการถอดเฟรมเหล็กแบบนี้นะครับ ขึ้นมานะฮะงัดขึ้นมาเลยครับ ฝั่งไหนก็ได้ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับครับ นี่นะครับให้แต่งตะเข็บหน่อยนะครับ ตะเข็บด้านนี้นะครับ นำไปตากแดดไว้นะครับ รอให้แห้งนะครับ แห้งแล้วนะครับ เราก็จะทำการทาสีแรกกันเลยนะครับ จากถังใหญ่นะครับ แบ่งใส่แก้วมา1แก้วนะครับ ต่อน้ำครึ่งแก้วหรือเกินนิดหน่อยได้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ทาได้เลย ตัวนี้ทาแบบ ตากแดดมาร้อนๆก็ทาได้นะครับ ด้านข้างนะครับ ทาได้หมดเลย ทาทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราจะเทไว้ก่อนก็ได้นะครับ รวมๆไว้ก่อนแล้วก็มาค่อยมาทาทีเดียวก็ได้ครับ ส่วนเหล็กนี้เราก็เอาเว้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาทาเป็นสีเหล็กก็คือสีดำนะครับ โอเคครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ ครับ เมื่อสีแรกแห้งแล้วนะครับ เราก็จะทำการทาสีที่2นะครับ ก็คือสีไฮไลท์นะครับ ตัวนี้ทา 100% เลยนะครับ ไม่มีตรงไหนว่างเลยนะครับ ตามเสี้ยนตามร่องไม้แล้วก็ทาให้ทั่วเลยนะครับ ใช้แปรงนะครับ แทงจิ้มจิ้มเข้าไปนะครับ เราก็ไปตากให้แดดให้แห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสีของเหล็กนะครับ ครับเมื่องานสีที่เราไฮไลท์แห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทาสีของขอบเหล็กมานะครับ สีที่ผมจะใช้นี่ก็เป็นสีธรรมดาทั่วไปครับ เป็นสีดำนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ขอให้เป็นสีดำก็พอนะครับ ผมก็จะแบ่งมาใส่ กระป๋องเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้พู่กันเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเก็บขอบก่อนนะครับ เก็บทั้งหมดเลยนะครับ ขอบด้านทุกด้านเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เมื่อเราเก็บขอบทุกด้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทาสี ด้านบนมันนะครับ โดยใช้แปรงใหญ่กว่าหน่อยนะครับ ก็จุ่มสีลงไปเลย สีนี้ไม่ต้องผสมกับน้ำแล้วครับ ก็เปิดมาก็ใช้ได้เลยนะครับ มันจะได้เข้มข้นแล้วก็ไม่ไหลครับ ครับผมก็สำหรับผู้ที่สนใจแม่พิมพ์นะครับ ที่กำลังมองหางานอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ผู้ที่กำลังจะเกษียณหรือว่าเกษียณไปแล้วนะครับ จะหาอะไรทำดีนะทำให้มีความสุขนะครับ ก็อันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ ทำใช้เองก็ได้หรือว่ามีเวลาก็ทำขายได้ด้วยนะครับ พิมพ์ตัวนี้มันก็จะแตกต่างพิมพ์จากพิมพ์แบบ กดคว่ำนะครับ ที่ใช้ปูนแบบโปะใน บล็อกเรซินนะฮะ คือข้อจำกัดของมันก็คือบล็อกเรซินเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายข้างแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราคว่ำปูนที่เป็นแบบ ใช้ปูนโปะลงไปในพิมพ์นะครับ มันจะฉีกนะครับ เวลาที่เรา คว่ำลงนะครับ แล้วก็ดึงออกมันจะฉีกไม่สามารถที่จะทำลายให้เป็นร่องลึกแบบนี้ได้นะครับ จะมีได้แค่ลายหน้าด้านเดียวนะครับ อันนี้คือแต่ข้อดีของพิมพ์แบบนั้นก็จะได้ความเร็วในการทำงานนะครับ แล้วก็ ส่วนแบบเนี้ยจะใช้เวลาความปราณีตครับลายสวยงามคมชัด แล้วก็ลึก ไปทางไหนก็ได้หมดครับเฉียงนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลายแบบคว่ำเนี่ยต้องเป็นแนวที่แบบเฉียงแบบนี้เท่านั้นนะครับเฉียงแบบคางหมูอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะคว่ำมันจะได้ไม่ฉีกแต่แบบซิลิโคนเนี่ยถ้าเกิดมันแห้งนะมันจะลึก ซอกเข้าไปตรงไหนมันก็สามารถที่จะ ดึงออกได้หมดนะครับเพราะว่ามันแห้งแล้ว นะครับลายก็จะคมชัดนะครับ จะแตกต่างจากแบบคว่ำก็จะมีอาจจะเห็นฟองอากาศแล้วก็ลายอาจจะไม่คมชัดเท่านี้นะครับเพราะว่าเป็นการ โปะปูนลงไปแล้วกดๆแล้วก็ปูนโรยข้างบน นะครับ แต่แบบนี้มันก็ข้อด้อยก็คือ ใช้เวลาในการทำหน่อยนะครับก็วันละประมาณ2ตัวครับต้องรอแห้งนะครับ ถือว่าใครจะมี DIY adapt แบบนั้นก็ได้นะครับก็อาจจะทำแบบวิธีแบบโปะปูนก็ได้เหมือนกันอาจจะมีการฉีกซิลิโคนด้านข้างนะครับ ถ้าเวลาเราคว่ำลงไปแล้วเนี่ย ก็เปิดซิลิโคนออก แล้วก็ดึงออกนี้ก็น่าจะได้นะครับ แต่ข้อดีคือนะฮะจะมีลายข้างที่ทำให้สมจริงสวยงามครับเวลาเราจะไปทำรั้วหรือว่าอะไรเงี้ยทำรั้วทำแผ่นทางเดินนะครับ เวลาเราเดินไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนไม้จริงนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นลายข้างข้างๆด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่เขาใช้ทำกันนะครับก็จะมีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวครับด้านข้างจะเป็นลายปูนไปเลย นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ ว่าของใครดีหรือของใครเด่นกว่าใครนะครับแล้วแต่ชอบเลยครับ แต่ถ้าให้ผมทำแบบนั้นก็ได้นะครับ สั่งทำแบบที่เป็นลายข้างบนอย่างเงี้ย ถ้าทำเป็นแม่พิมพ์เรซินก็สามารถที่ทำได้นะครับ แต่ผมก็พยายามจะทำให้มันเหมือนธรรมชาติที่สุด ครับ ตอนนี้เราก็รอให้แห้งนะครับ รอให้แห้งแล้วก็เราจะมาทำทาเคลือบเงากันเชื้อราอีกทีหนึ่งครับ กันตะไคร่น้ำหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้สีคงทนขึ้นนะครับ เวลาที่เราเหยียบไปเนี่ยมันก็จะไม่หลุดร่อนง่ายนะครับ โอเคครับ เมื่อสีของเหล็กแห้งแล้วนะครับ เราก็มาทำการทาเคลือบเงากันเลยนะครับ เพื่อป้องกันขี้ตะไคร่น้ำที่ไปเกาะ แล้วก็ช่วยรักษา สีด้านบนด้วยนะครับ ไม่ให้หลุดร่อนง่ายนะครับ ผมจะใช้ก็คือ A100 ที่เขาเอาไว้ทากระถางครับ แผ่นทางเดินอะไรเงี้ย งานปูนนะครับ นี่ก็ทาได้เลยนะครับ มันก็แบ่งมาใส่แก้วนะครับ ถ้าเกิดทาแล้วไม่หมดเราก็เทกลับคืนไปในกระป๋องเหมือนเดิมได้นะครับ ส่วนแปรงนี้ถ้าเกิดใช้เสร็จแล้วก็ เอาไปแช่ไว้ในน้ำมันสนครับ แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ ใส่แก้วไว้นะครับ มันก็จะกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็เข้ามากดมาสอบถามผมได้นะครับ ผมก็จะมีคลิป สอนให้อย่างละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดสีหรือวิธีการขั้นตอน ที่เป็นเทคนิคนะครับ ทางเดินอมยิ้มก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ได้กดเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ หรือกดแชร์นะครับ กดติดตาม ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆครับมาลงให้เรื่อยๆนะครับ จะยังไม่ สั่งก็เก็บไว้ดูได้นะครับ ไว้ศึกษาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมที่จะทำก็สามารถติดต่อมาผมได้นะครับ ครับทางเดินอมยิ้มก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ